คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะพามาอัปเดตกันหน่อยไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะครับปรับปรุงไปเยอะเลย ฝั่งนู้น ฝั่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะฮะซึ่งอยู่บนสันเขื่อนเลยนะครับ สังเกตว่าตรงนู้นมีห้องน้ำใหญ่นะครับ แล้วก็ลานจอดรถค่อนข้างกว้างแล้วก็ปรับปรุงไปเยอะเลยทีเดียวแล้วก็มีตรงจุดบริการท่องเที่ยวด้วยนะฮะมีล่องเรือ นะชมธรรมชาติพาไปเที่ยวน้ำตกนี้นะฮะติดต่อได้ แล้วก็ตรงนั้นเป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ สันเขื่อนจะอยู่ทางขวามือของเรา แล้วก็เราก็จะเห็นร้านช็อปเล็กๆนะครับขายขนมขายน้ำขายเครื่องดื่ม ขายอะไรเล็กๆน้อยๆพวกขนมอะไรเงี้ยเยอะเลยนะครับหลายร้านเป็นซุ้มๆนะครับ ที่ตัวเขื่อน เราจะต้องจอดรถที่ลานจอดรถนะแล้วก็ใช้วิธีเดินเล่นแถวๆนี้ได้ นะฮะ ตรงนั้นมีจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ นั่งรถชมสันเขื่อนท่านละ30 บาทนะครับ ให้ดูภาพกว้างๆอัปเดตของ เขื่อนขุนด่านปราการชลกันนะครับ หรือว่าเราจะมานั่งชมวิวบริเวณนี้ก็ได้นะมาเดินเล่น ตรงนี้ก็จะเป็น สันเขื่อนอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสันเขื่อนเล็กๆฝั่งนี้ มีเรือท่องเที่ยวจอดอยู่ด้านล่าง ก็มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะเลย มาถ่ายรูปกัน
มันได้แค่ตรงนั้นละมั้ง มาจากไหนกันคะ
นี่นะเขื่อนนะครับบรรยากาศ ฝั่งนั้นจะเป็นสันเขื่อนนะครับใหญ่ด้านนู้น
ขี่มาจากกรุงเทพเลยเหรอ แล้วมาแตกตัวที่นี่เหรอ
แล้วก็มารวมตัวกันที่นี่ครับ
เป็นสี่ อ๋อมารวมตัว
บ้านเดียวกัน
เหมือนฝาแฝดเลยอ่ะ
แต่วันนี้ดูเหมือนคนจะปั่นเยอะนะฮะเหมือนมีงาน จะถึงลงไปจปรหรือเปล่า
ใช่เห็นเขาบอกว่าปั่นตรงไปตัดตรงเส้นนี้ป่ะ ที่เดียวเลยโอ้ยมาหลาย
ซึ่งพื้นที่ที่เราเห็นเป็นภูเขาตรงเขื่อนขุนด่านนะครับเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นเขตจัดการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ 6 เขื่อนขุนด่านปราการชลนะ จากสันเขื่อนเล็กๆตรงนี้นะฮะเดินมาบริเวณลานสวัสดิการฝั่งนี้บ้างนะฮะ นี่มีร้านกาแฟโบราณร้านลูกชิ้นด้วย ร้านขายของที่ระลึกนะครับหมวกแว่นตาอย่างนี้มีขาย โอ้ป้ายเขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่ตรงนู้น โอ้ตรงนี้เห็นว่าความสูง ระดับ 91 เมตรทีเดียวนะครับ ระดับสันเขื่อนนะฮะ ดูวิวตรงสันเขื่อนบ้าง โอ้โห
มันเป็นกล้อง
เดี๋ยวเราลองเดินไปตรงสันเขื่อนนะครับ ไปดูวิวซิว่าระดับน้ำฝั่งนี้กับระดับ ที่เป็นใต้เขื่อนเนี่ยขนาดไหนเนี่ย จำได้ว่าความสูงนี่ก็สูงมาก ตรงนี้ก็เขียนว่าความสูงระดับ 91 เมตร เดี๋ยวไปดูว่า ความรู้สึกจะเสียวขนาดไหน เพราะมองจากพื้นที่ด้านล่างตรงรีสอร์ทที่เรานอนนี่ ใหญ่มากจริงๆนะ ถึงตรงสันเขื่อนแล้วครับ เราพอที่จะสามารถเดินตรงสันเขื่อนได้นิดนึงนะระยะสักประมาณ100 เมตร ที่เขาเปิดให้เราเดิน เดี๋ยวให้ดูตรงสันเขื่อนนะ ตรงระดับน้ำฝั่งนี้เป็นเขื่อนเป็นฝั่งที่มีน้ำนะครับ นะครับ แล้วเราลองเดินไปดูฝั่งนู้นนะ ตรงนี้จะเป็น ฝั่งเมือง งานตรงจุดระบายน้ำ นี่ครับรถที่นำเที่ยวนะครับ ที่สันเขื่อนนะฮะ
ถ่ายรูปให้เราหน่อยสิมีกล้องอ่ะ
คนละ30 บาท